สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาเที่ยวโบราณสถานของไทยอีกแห่งหนึ่งนะครับ นั่นคือปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีการปะทะกันนะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชา มาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ ก็เลย จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว ปราสาทพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ ซึ่งปราสาทแห่งนี้คนไม่ค่อยมาเที่ยวกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นปราสาทเล็กๆครับ สำหรับปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ โบราณสถานแห่งนี้ครับเป็น อโรคยาศาลนะครับ หรือเป็นโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ หนึ่งในจำนวน102 แห่งนะครับ ที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมโบราณนะครับ โปรดให้สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักร ในราวพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ หรือตรงกับ พุทธศักราช 1724 ถึงพุทธศักราช 1761 นะครับ ก่อสร้าง ด้วยศิลาแลงและหินทรายนะครับ ตัวปราสาทประธาน ยังค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ แต่ขาดการบูรณะ ส่วนโคปุระหรือกำแพงแก้วพังทลายลงไปนะครับ แต่ก็ยังมีองค์ประกอบ ครบถ้วนนะครับ ทั้งทับหลังและโครงสร้างอื่นๆ ในปัจจุบันนะครับ ปราสาทแห่งนี้นะครับก็มี สระน้ำอโนดาตนะครับ ซึ่งถูกใช้ทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพิธีสำคัญ ของจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินไปดูภายในบริเวณ ของสระและก็ภายในบริเวณของ ปราสาทประธานด้านในกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่คือกำแพงด้านข้างนะครับของปราสาทนะครับ นี่ก็คือนะครับด้านหน้านะครับ หรือทางเข้านะครับที่จะ เข้าไปชม ปราสาทประธานด้านในนะครับ ด้านข้างๆนะครับที่ผมแพนกล้องไปดูนะครับ ก็คือเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งน้ำจาก สระน้ำบริเวณปราสาทสระกำแพงน้อยแห่งนี้นะครับ ก็จะถูกนำไปใช้ในพระราชพิธีสรงน้ำ มูรธาภิเษกนะครับ ใน พระ ราชพิธีพระบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ตั้งอยู่ภายใน บริเวณวัดสักกำแพงน้อยแห่งนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นหินนะครับ เป็นลดหลั่นกันลงไปเป็นหลายชั้นนะครับ ถ้ามา ตอนหน้าแล้งนะครับ จะสวยงามมากนะครับ สระนี้นะครับก็ยังคงสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือถ่ายมุมเฉียงไปนะครับ บริเวณขอบสระ ถ่ายให้เห็นตัวปราสาทด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ ปราสาทสระกำแพงน้อยแห่งนี้นะครับ เป็น ปรางเดี่ยวนะครับ สร้างด้วยศิลาแลงรูป สี่เหลี่ยมย่อมุม สูงประมาณ 11 เมตรนะครับ ศิลปะการก่อสร้างแบบขอม ใช้เป็นเทวสถานสำหรับ บูชาเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ ประกอบด้วย สิ่งก่อสร้างที่สำคัญคือ 1 นะครับ มีปราสาทพระประธานนะครับ 2 มีวิหาร 3 มีกำแพงแก้วนะครับ แล้วก็ 4 มีซุ้มประตูนะครับ 5 มีสระน้ำนะครับ ถือว่าเป็นปราสาทที่สมบูรณ์มากนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ปราสาทแห่งนี้นะครับ ยังรอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ในช่วงที่วิกฤต นะครับ ซึ่งมีการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยนะครับ ให้ผ่านพ้นในวิกฤตแห่งนี้นะครับ โดย ความปลอดภัยทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นปราสาทประธานนะครับ ซึ่งสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะครับ ปราสาท หินสังแพงน้อยแห่งนี้นะครับ สันนิษฐานนะครับ ว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ ดูลายแกะสลักนะครับ ก็สวยงามนะครับ ปราสาท สักกำแพงน้อยแห่งนี้นะครับ ได้รับ การประกาศเป็น โบราณสถานสำหรับชาตินะครับ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ เล่มที่ 52 นะครับ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 นะครับ พร้อมกับปราสาทอีกหลายแห่งในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีโอกาสแวะเวียนมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ ขอเชิญนะครับ แวะเที่ยวชมปราสาทสักกำแพงน้อยแห่งนี้นะครับ การเดินทางสะดวกนะครับ ทุกอย่างได้รับการบูรณะนะครับ ปฏิสังขรณ์อย่างสวยงามนะครับ โดยกรมศิลปากรนะครับ รอ ต้อนรับนะครับ แขกผู้มาเยือนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาเที่ยวปราสาทแห่งนี้นะครับ ส่วนมากคนไม่รู้นะครับ ว่ายังมีปราสาท ที่ สวยงามอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ